สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Wildtrak 4x4 ตัวนี้นะครับเป็นสีพิเศษสีขาวมุกนั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ บวกสีขาวมุกเพิ่มเข้าไปอีก 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้มีการตกแต่งแบบสไตล์ออฟโรดและมีชิ้นส่วนบางอย่างของ Raptor ที่นำมาใส่ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาชมกันครับ อันดับแรกเลยคันนี้มีกันชนหน้า Hammer เหล็กนะนี่เลยกันชนหน้า Hammer เหล็กเป็นยังไง มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ แค่ต่อจากไฟของเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะแล้วก็นี่ตะขอลากจูงของ Hammer เนี่ยไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับ สามารถใช้ลากจูงได้จริงๆนะ สัญลักษณ์ Hammer แท้ปลอมดูตรงนี้ แล้วก็ถ้าอันนี้คือลอกสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ ปกติจะมีสติกเกอร์ให้ แล้วก็เราก็สแกน QR code นะ แล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีประกัน ให้คุณนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่กรอบป้ายทะเบียนนะเขาก็มีมาให้ของ Hammer เซนเซอร์ยังอยู่ครบ 6 จุดนะครับ นี่ตรงตามจุดนี้เลย เซนเซอร์ของ Wildtrak 4x4 เนี่ย มีทั้งหมด 6 จุด เหมือนของ Everest ฝั่งละ 3 ฝั่งนี้ 3 ฝั่งนี้ 3 เห็นไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนกระจังหน้า FORD แบบทำสีที่ลูกค้าชอบนะครับ มีไฟ 3 จุดให้ และกล้องหน้าก็ยังคงอยู่ตรงนี้นะ เวลาเรากดปัดน้ำฝน เขาเรียกว่า ระบบทำความสะอาดเลนส์กล้องนะครับ จะฉีดน้ำมาตรงเลนส์ตรงนี้ เพื่อทำความสะอาดให้กล้องสะอาดนั่นเอง สมมุติว่าเราไปออฟโรดหรือว่าอะไรพวกนี้ มันช่วยได้นะ ไฟหน้าก็มี daytime running light แล้วก็ไฟ matrix LED 4 ดวงแบบนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับ นี่เลย ดูนี้ อันนี้เป็นBF Goodrich หน้าตาคุ้นๆไหม เพราะว่าอันนี้เป็นล้อเดิมของ Raptor นั่นเองนะครับ นำมาใส่ใน Wildtrak 4x4 ได้เลยนะฮะเป็นล้อขอบ18 นะครับ สวยมากนะ สัญลักษณ์ Bi-Turbo ก็เป็นสีดำเงา แล้วก็ด้วยเขาเรียกว่าอะไรชิ้นส่วนแบบ ด้านๆนิดนึงอะนะ มันเป็น texture แบบนี้จริงๆเนี่ยมาดูใกล้ๆก็ได้ อันเนี้ยเหมือนแบบเป็นเงาอะแล้วก็อันนี้มันด้านๆนิดนึง จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครอบเป็นกาไฟ กล้องรอบคัน360องศาก็จะอยู่ตรงนี้ซ้ายขวาเลยนะ แล้วก็มี blind spot มาให้นะครับสำหรับ มุมอับสายตาขณะแซงนั่นเองนะครับ กุญแจเวลาเปิด เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นล็อกปลดล็อกล็อกรถปลดล็อกของมือเข้าไปดึง อันนี้คือปลดล็อกเรียบร้อยนะ แล้วก็ล็อกรถนะครับ ก็จะมีแป้นกดอัตโนมัติมาให้ตรงนี้กดปุ๊บล็อกเลย แต่กุญแจยังอยู่ในกระเป๋านะครับ ในระยะ 1 เมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูการเปิดประตู เห็นไหมเปิดง่ายนะแน่นค่อนข้างแน่นนะครับ อันนี้เบ้ารองมือจับคิ้วกันศาสตร์มาให้ราวหลังคาเดิม roll bar เดิม แล้วคันนี้ความพิเศษของเขาเลยก็คือมี roller lid ไฟฟ้านั่นเอง นะฝาท้ายเขาเป็นแบบผ่อนแรงอยู่แล้วนะครับกล้องหลัง เป็นรุ่นเดียวในคลาสนะครับที่เป็น LED เต็มระบบเต็มโคมแบบนี้ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ 4 จุด พร้อมกับกันชนท้ายเหล็ก Hamer Hamer จริงๆนะ บอกเลย เคาะในนิ้วหักนะครับ เราเล่นเราเล่น อันนี้เป็น ผ่อนแรงเห็นไหม ผู้หญิงก็ยกได้ ผมก็ยกง่ายๆแบบมือเดียว คนใช้ฟอร์ดมาจะเคยรู้มาก่อนว่ารุ่นเก่าเนี่ย หนักมากนะครับ คือตัวเนี้ยเบาเนี่ยเบาจริงเนี่ย ผมยกลอยอย่างนี้เลย เห็นไหมง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดู roller lid นะครับว่าเปิดทำงานยังไง ผมให้ดูไม่ได้เต็มนะ กดให้ดูว่า มันสไลด์ไปยังไงปุ่มตัวเนี้ย จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นตรงรุ่นนะครับของ ที่ใส่กันในฟอร์ดอยู่แล้วปกติ กดไปก็จะลักษณะนี้นะครับ กดปุ่มเปิดปุ๊บ แล้วก็หยุดถ้าหยุดแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟด้านในนี่จะมี ส่องสัมภาระเวลาเรามองไม่เห็นนะกดปิดก็กดมาตรงนี้ ใช้งานง่ายนะ กดหน้ากดหลัง อันนี้คือกันน้ำนะครับ แต่ก็ไม่100%แหละ อย่างที่ทุกคนรู้เลยว่า roller lid ไม่ได้กัน100%อยู่แล้วครับ มันจะมีละอองเล็กๆ บางๆ บ้างเล็กน้อยนะฮะที่มี เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้เลย เราเปิดด้านท้ายให้ดูนะนี่เลย อันนี้กระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วคันนี้มีแอร์หลังมาให้ มี นี่เห็นไหมข้างล่างเป็น หัวชาร์จแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแดปเตอร์เลย เนี่ย เป็นอะแดปเตอร์เลยเห็นไหม ฝั่งนี้ก็เป็น USB-C USB-A มาให้เรียบร้อยนะ มีแอร์หลังมาให้ด้วย ล็อกเด็กก็มี นี่เขาเรียกว่าล็อกเด็ก ในเปิดไม่ได้นอกเปิดได้นะครับ เปิดฝั่งนี้ปุ๊บ เบาะ ที่เห็นเขาเปิดปุ๊บเข้ามาเลยสะดุดตาเลยอันดับแรกคือไฟ ambient light เนี่ยดู เห็นไหม นี่เบาะกี่ทาง1 2 3 4 5 6เบาะ6ทิศทางนะครับ และนี่เป็นปั๊มสัญลักษณ์โลโก้ Wildtrak นี่ พวงมาลัย ขึ้นลง ดึงเข้ามาดันกลับไปนะครับ แล้วก็ปุ่มเป็นแบบ Engine Start นั่นเอง คันนี้มีโหมดออฟโรดนะครับ ไฟหน้าเปิดปิด ไฟสูงไฟต่ำโดยอัตโนมัติ ก็เขาเรียกว่า Auto High Beam ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเพิ่มลดแสงหน้าจอขณะขับเวลาเนี่ยดูใกล้ๆนะฮะ อันนี้ผมปรับเป็นโหมด auto ไว้นะ เห็นไหมทุกคน โหมด auto นะเนี้ย ไฟตัดหมอกกดตรงนี้ ปิดตรงนี้ เพิ่มแสงลดแสงตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วก็มีมาให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมกระจก เปิดฝาถ้าคนไม่เคยใช้ฟอร์ดเนี่ยจะไม่รู้เลยดูตรงนี้นะ อันเนี้ยล็อกรถมันก็ล็อกแหละ แต่เราเปิดประตูรถไว้มันก็จะไม่ล็อกให้ แต่ถ้าเราอยากเปิดฝาถังน้ำมัน คนไม่เคยใช้ฟอร์ดมาก่อนนี้ควักเลยนะผมบอกเลยหาไม่เจอที่เปิดฝาถังน้ำมันนะผมบอกเลย อยู่ตรงนี้ เห็นปะอันนี้เปิดฝาถังน้ำมันและเปิดล็อกรถด้วย นะครับ พวงมาลัยเป็น e-pass แบบไฟฟ้าและ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติบอกไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้เป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับ มีมาให้ หน้าจอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มีแท่น Wireless Charger มาให้ ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 สปีดนั่นเองนะครับ ดันไป manual ที่ตัว M กดบวกลบจากตรงนี้ได้เลยนะ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าและระบบ Auto Brake Hold ที่มีมาให้นะครับ อันนี้กุญแจเขานะกุญแจเขาเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็น Immobilizer นะครับ ใช่เปล่าไม่รู้ ผมพูดผิดหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะ มาดูตรงนี้ Drive Mode นะครับ เห็นปะ นี่เลย Drive Mode ปกติ ประหยัดนะครับ เดี๋ยววันนึงเปิดประตูไว้อยู่มันใช้ยากนิดนึง เดี๋ยวก่อนกลับไปโหมดเดิมก่อน นี่ปกติ ประหยัดลากจูงนะครับ slippery ก็คือโหมดถนนลื่นแหละ แล้วก็โหมดโคลนโหมดร่อง อันนี้จะไปที่ระบบออฟโรดให้ แล้วก็ระบบทะเลทราย เราสามารถกด diff lock ผ่านระบบโคลนระบบร่องนี้ได้เลยนะ กดปุ่มสถานะออฟโรดดูที่หน้าจอนี้ครับ diff lock กดตรงนี้นะเห็นไหม เราไม่ได้ใช้นะ diff lock เราเปิดตอนอันนี้คือการเปิดนะ ให้มันส้มเนี่ยนี่คือการเปิด อันนี้คือธรรมดานะ แล้วผมจะกลับไปที่ระบบ manual normal พูดผิดธรรมดานะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มสถานะออฟโรดที่ผมบอกนะสัมภาระใส่ของโอ้ เยอะแยะมาก เพราะว่าฟอร์ดเนี่ยเคยติโดนติเรื่องที่วางแก้วที่วางอะไรเนี่ยติเขาไม่ได้นะ อันนี้มีกล้อง 360 องศา มีระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ